คนโก้ก็มีแอบส่งกำลังใจไปให้เพื่อนทุกคนที่นั่นแหละเจ็ดสีคอนเสิร์ตใดๆแล้วนางก็แอบดูนะ <laughs> นางแอบดูแล้วใดๆปายเขาก็เข้าไปให้กำลังใจอยู่ในกลุ่มปายเขาก็อยู่ในกลุ่มปิดของคอนเสิร์ตของนุก เขาก็เข้าไปให้กำลังใจท่านประหลัดของเขา สู้ๆนะท่านประหลัด เขาน่ารักกันมากสองคนนี้เขาน่ารักกันมาก คือแอบแอบดูเพื่อนด้วย แอบดูเพื่อนหน้าขิงมากผมแอบดูเพื่อนเอ่อร้องเพลง สุดยอด ไปไปสุดยอด buddy ของเขาอะเนอะ อืม buddy ของนุกไง พวกเราก็นั่นแหละ ปายเขาน่ารักมากทุกคนนุกเขาก็น่ารัก คือใดๆทุกคนก็ดูแล้วกันอย่าง จะพูดก็เดี๋ยวจะดราม่าก็อย่างที่บอกแหละว่า คอนเดี่ยวอะ <laughs> ไม่รู้นะดูเอา คือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ถ้ามัน คู่อ่ะ มันน่ารักไงอืมไม่พูดดีกว่านั่นแหละ
กลับมาพร้อมกับผีนะครับผมผีเต็มเลยนะฮะ วันฮาโลวีน ฮะ อืม ไม่ไม่ได้ว่า ต้องคิดนิดนึง วันนี้ก็ให้กำลังใจปลายๆด้วยเนาะเจ็ดสีคอนเสิร์ตอยู่ที่ศรีสะเกษ เปิดดูกับพี่ป๊อปเมื่อกี้น่าจะยังไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นแล้วดูแล้วเมื่อกี้ด้วยฮะ ดูบายบายร้องโอ้ย สุดยอดเลย อะไรนะ รักนะตะวัน ยังไม่ได้ร้องเพลงนี้ เสียอาการ ก็ยังไม่ได้ร้อง เฮ้ยไปไหมเฮ้าเฝ้าเศร้าเฝ้าไปอาบน้ำมันจะขึ้นเร็วได้มั้ยนี่ เพลงไหน เอาเพลงอย่างเดียวไอ้เฮา ไม่ต้องเอาเพลงที่เขาเล่นได้มือนี่ อย่าพาเพลงอะไรครับ เอาขอขอสักเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งแล้วจะรีบไปอาบน้ำเพราะวันวันนี้ขึ้นเร็วมาก เอาชาวกันสามคน อ่ะพี่เป่ายิฉุบกับพี่คนนั้นก่อนหนึ่งสองสาม อ่ะยื้อมาครับอ้าวเป่าฉุบกัน อ่า กูได้ได้ลองจื้อซ้ำ บักบอลก็ลองไปแล้วว่างั้น ยื้อหกพ่อหกพ่อ โอ้ยไม่ไม่เว้ย โอ้หนักดีวะ ว่ามันท่องเข้นะครับท่องแท้ ได้ซ้ำนี่นะพี่น้อง ความตายมันสามารถ ยังขอมันบอกบอกได้ก่อนนี่ ความตายมันขาวเทียเดียวนะ แต่ความหัก มันขาวในสูมือสูเวน อ้าว หาเพลงลองก่อนนะที่เพลงที่บ่เคยลอง ฮะ แหวนดอกหญ้า เว้ยแหวนดอกหญ้าขึ้นขึ้นใต้อรไทยด้วยนี่ แหวน ดอกหญ้า เออโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแหวนดอกหญ้าก่อนเข้าหนึ่ง เขาขอมาแล้วแล้วจะให้สองแสนมือนี่ ซี่ซี่ไหนซี่ไหนซี่ไหน เดี๋ยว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 กลับไปแกะเพลงของ My Idol เพราะมากเพลงนี้อ่ะ เพลงของเจ้าของรายการพลาหัก สาวสักหนึ่งเพลงครับ เอ้ยนี่ก็จะคิดว่า ให้กูเป่ายิงชูเป็นอย่างเนาะ หนึ่งผลงานเพลงครับพาลาฮักครับ ขอบคุณที่มาคอนเสิร์ตนะครับคืนนี้ฮะ ผลงานเพลงนี้ออกจากปลายปากกาของนุกเองครับ ในเวลาตีสาม ตั้งใจจะมอบให้กับทุกๆคนที่เข้ามารักนุกรักปายทุกคนครับ